ไปแชรคนอือไทยเร็วโบคือก you know! <c ười> ันทะเลคนคือกันทะเลคนคือกันทะเลไปชิบห้เบ่เนื่มองมตายก็ทิ้ยไปชิบนนั็นหอบใจหน่อยเหมือนมึงบมเอ้ย ไปีบอกนี่นัน่นเลยว้าเด้อาาอ่อยากชาตายไว้เลยเอา้าไปชีบอกหลักเกินชอบให้ถุงกางับสบายดีและสวัสดีเดอร์พ่อแม่พี่น้องเพื่อนสุขสนะุกคนเนาะบอว่าจะเป็น ภายในหรือต่างประเทศก็ยิ่งีต้นอนัเขาชูซองสาวม,มือบานป่าอีกแล้วเนาะโดยพวกพก่อสาวมยบบานป่ากับพี่แหละได้ลงมาทางอาเฮือนทางกระนองเต่าเนาะก็ได้มายามหรือว่าอัพมาอัพเดทอาการหงเผลเป็นจริงได้เนาะหลังจากมาแต่หาหมอมาต่อยาสุดนีเนาะก็คือว่าทั้งหินมอวานน่ก็คือว่า,วา,วาพื้นซักยามาสองเข็มเนาะแต่ว่าบางคนก็บอกว่าหรือว่าซักยาเขามายายัง หรือว่ามันยังเปลี่ยนฮอร์โมนหรือว่ามันยังบาเขาเนื้อเขานังหรือว่าเป็นใจในน้องภาษาบาเฮาวันยังบาเขาใจคักนะหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าใจใเน้อหรือว่าก็คือในเมื่อวานนี่เนาะอ่าเพิ่นกระซีเ้าจ้ากะซีวิไว้แน่และกะซีตากะซีลุกว่าวีไปคล้ายคือมีอย่างหรือเป็นหลายๆคนก็หรือว่าเป็นน้องซักยาหรือว่ามันการเปลี่ยนแปลงเนาะอ่งไดใเฮากระซีได้เข้าไปหาทางน้องเลยเนาะ ปุ๊บว่าตอนนี้เขาก็มาฮอดเทอร์ฮอดซานนองเพิ่นเป็นทีเรียบร้อยแล้วเนาะอ่ะเพื่อบ่เป็นการสักษาเสียเวลากับซีเด้เข้าไปหาทางเพิ่นเลยเนาะอ่ะก่อนอื่นซามืมาเองก็ขอโทษเนะาะขอโทษขออภายัยล่วงหน้าถ้าสามืมาน,นี้ว่าผิดพลาดประการใดบ่บ่กมัวหอนมัวอ่ะบ่วมวนในหูเนาะก็ขอโทษขออภัยว่าซัาา่นเนาะอ่ะเป็นจิดใจก็เฮาเฮ็ดให้เข้าไปหาทางน้องเพิ่นเลยเนาะตอนนี้ก็ฮอดเทอร์ฮอดซานเพิ่นเป็นทีเรียบร้อยแล้วไป นี่เนาะพูดพี่น้งไอ้ทางเฮากา็ไดมาย่ยมทางน้องมะนาวเพิ่นเนะาะก็คือทางสมอยเองก็ได้มาแล้วแต่เมื่อวานเ,เนะาะก็ได้มาถามอาการของเพิ่นว่าเป็นจังไดหลังจากสักยาสองเข็มมาแต่ฝั่งไทยเนาะหรือว่าอ่าบาง f อซเพิ่นก็นกนว่าเป็นน้ำยาอ่าทางน้องเพื่อนแบบสักเข้าไปสองเข็มแล้วยังแบบว่าเปลี่ยนฮอร์โมนหรือว่ายังบด่ดไดแบบยังก็ยังเปลี่ยนนะยา นะก็คือมือนี่คือสีดีคืนติเนาะทางน้องเฟิ่นผู้ใดเป็นยืนถาผู้อ่าอะไรก็สิขึ้นไปหาทางเฟิ่นได้เนาะว่าวการของเฟิ่นดีขึ้นเพแต่เมื่อวานนี้มากันยังยังบ่ดีเพราะว่าแปลกนี่ยนนะอ่าเป็นยังไะอ่ะสบายดีอ่าเปิดเปิดเปดลมเปิดเปิดเปดลมจะจ่อยอย,ยู่เว้ยง่ายมากดีเล้วรร่าง่ายแล้วสัตว์เพิ่์นอะ มีไงแต้มตาก็แต้มตยาดกระดกโดสีแดงเนาะอันนี้นมันนี้ก็มากันกับซาบัวสองคนเอาขนมขอเชิฝากเจ้าหนได้เลยจ้าบอกเป็นยังไม่ื่อนามางหรอกมีน้กินจะกวบอกเที้ยงกันเนาะกันนอดส่แรงส่นแรงสแรงบอกชื่อมาแต่บุญให้เพื่น อามีบุญมาใช่ไหมอ่อซาบัวงเว่นี่ฮะต่นั่นแหละประมาณบ่ายหนึ่งเด้อ่อยซื้อมาหายจเอานามยังไงะนายังเป็นนาสกงลก็เป็นนมกินบ่ะบกินนาข้าวเดี๋หอมเนาะขายะนจับขายอยู่วันก็จะขาย็นบุญแน่บ่ใช่ไหมอ้ามีบุญในซาบัว ตาบัวตกเลาะปอเออสันติกุ้งไก่เลยนะมียังนะเต็มตาเชีงเต็มตาสีแดงเฟซซันใหม่บอเห็ดเฟซซันใหม่กินละข่าวนะกินกับยังอ้อยถอดเลยอยากกินข่าวอีกแล้วเนี่บอกว่ากินแล้วผมบอกอยากกินข่าวอีกเลยจั๊กมียังเดี๋ยวแป๊บหนึ่งกินขนมมัน t ่าได้ขนมบางนาวค่ะ มีภายในมาหามนนีุยังมุ้ยไฟไหลายคนอยู่มาาลิดมาหัวเลยนน่อนอนแล้วบอมาเลยค่ะเป็นยังน้องคือนอนบลาบเจ็บหัวเอาอย่าดมจะซื้อหายได้จ้ะเฮียเลยจ้ะอ้าวอย่าดมจะซื้อมาหายมันนั่งกับเฮียนห้องเปิ่เจ็บู่บอ เนี่ยโมนี่โมนี้เนี่ยมาเป็กได้นะเป็นไข่ไข่ช่วงแดงไงเป็นไข่แตงพ่อมาคือแบบสีเป็กๆเนาะวาวค่อยๆคุณว่าเตือนๆนั่งงามๆนั่งงามๆนั่งอืมเจอในพัดพลมเน่าอีกแล้วโอ้ยเจอในพัดลมเน่าอีกแล้วจออะไรน้าหวยบวชถึกใจเพคนกินเอาโมนี้นอนอะไรกินกินไะยานะ กินยาเออกินเรียบร้อยนี่เพิ่นกินแล้วนี่ไข้อะไเมื่อวานนี่ทาแกม้มแดงเขากลักลิงจะขนหิบฉแดงไม่ช่างมาเอาเดี๋ยวเพ่งตาแดงเขาอีกอือสดใจได้เพื่อนะแต่บัวทานยังคือทานยังนอนกันทานยะังไปได้จักมืองเลยไปนะไปถามไปพังไทยไปจักมือเพื่อไ,ไปไม่นี่ไง ใชามากค่ะเป็นมือแม่นอนขึ้นหนึ่งคิดว่าไปเป็นช้อนสามอาทิตย์ขึ่นมือก่อนเอาเป็นยังไยากถามก่อนเนาเป็นยังคือตจงเล่นเอาก็จาพาไปเขาหงนามเพ่ลินปุ๊บนะยันยันเข็มยาเอาซักยาก็ให้ดีให้เศร้าสิเล่นไปรอบพี่แล้วเนี่ยจ้ะยังน้องมะนาวยังเนี่ยอาสบูเพลินพลนหน่อยเลยหอมเนาะ นี่ซาบูฮอม์ผักไดซาบูนี่ซาบูยังซื้อมันมีรูปจใจภาษาอังกฤษจะอ่านบนาเท้าไปลงยำกินนอนไี่ที่หวานแต่ขนมในซาบูไรชักโบ้คือบานเพควนจะเขียนังเด้ให้บึ่งนี่เนาะอ่ะจเพา่วรจะเขียนไปม่ช่างเอนเขียนนี่ก็บอกห้วเล็กเลยนะนี่แหละเพื่อนฮะระบอกระบายทิดนั่นทิดนี่เอาเขียนได้ไม่ซื้อข่อยนะ ถูกต้องอ๋อน่องทองน้องบัวเขียนไม่นองบัวเอ,วเอเ้ย,ออยออบุคคลใช้จะเขียนน้องเขียนนะฮะเอาบ่เจ้าในเขียนข่อยจะผูสีมือเจ้าเอาเเขียนใ้ไม่ซื้อข่อยนะปุ่มไพ้ปุ่มเจ้าเองบนะ้างอ่าเอาเอฉันเล้วม,มาแต่บางเวียงเ <laughs> มนเจ้ามา<ก>ต่ำเต็มได้มาแต่บางเวียงอ้าวเห็นนั่นึงเนาะ ซาบวยได้ซบูเจ้าได้ไงมา่กว่ามึงหนะครูยังเขียนสามสิบสี่สิบแปดสิบไปยังไงอืสิออกหัวนี่แลนเนา่ะหัวหัวเลยหัวดึื่องเนาะษาอย่างษาอัคิดเห็นจะอ่านเป็นอ่านไหนแม่อ่านใหนฟังไหนแม่ษะอยากนอนบ่ซะเป็นครูเป็นอาจารย์อยากนอนบ่เป็นครูเป็นอาจารย์ก็อ่านอ่านบ่เป็นบ่คันว่าอยากนอนนะจะข่อยสิเมื่อ หาเมื่อบ่ะจะสีเมื่อได้จ้ะอหายจนเ่อยเมื่อเฮ่อไเมื่อก็แล้วจ้ะนังกันนั่งวบากันจ้ะอาเวนไว้เองนี่ดูอนี้นะเวนตัวเองไม่แจกใ่ส่บุยเลยนี้เนาะก็ไม่ได้ใส่ยันนี้เลื่อมเลย่เวนนนะใส่รื่องสีนออกสีนาใช่ะย้อนเลยนะมีแต่หายคนมาดิ่แต่ชาบ่ฮอืม เียแลนตาเมื่อนี้ค่ะคนบอกว,ว่าแบบวบาวายแบบเ้าอ่อนๆบานเลยเริ่มใครเนมป้อนเนาะแต่เก่าได้ค่ะก็บอกก็ะแวกว่าวบอก,กแบบ <c oughs> วานเลยหลกลากเ่าไปเนี่ยมึยง,งตัวเองเขแล้วในเวนทันดีไปเลยไปยิงเขยยิง้างในเวีนเนี่ยตมด <laughs> ยานเลยโดนนีเข็ดไปต <laughs> ุ่นที่ยานเลยเนาะยันนีกันแล้ว เมื่อยบอเมื่อยใครแน่บ่ทีนี้แบบบางมูคูมากดินมาเยี่ยมคือไห่ใครแน่แบบมันมีมูปะมูว่าเนอะทำตัววะจะดูซับให้เอาเมื่อคืนดิเก่าเอามื่อเลยเมื่อยเลยไทยนะทำอืมเอาเพิ่นไปใช่นะเพิ่นว่าจะเอาซับมาให้จะเอาไปชุ่มคืนเขาอะไรเนาเมื่อเธอจะมาให้จ็คของไทยเกินเน้ะเดี๋ยวเธอจะไปไทย เอาเป็นยังสะไหวอยู่อ่ะเป็นยังสะไหวอยู่เดี๋ยววดหายใจคือเก่าแล้วแต่ถัดถ์เรายังมาหายว่างยังอีกนึงอีทรศัพท์เราสิบว่าหายเนาะแต่มันชิรายแลยนี่นะฮะมันชิรายอยู่ชิรายยังไงแต่ถัดได้ไรโอ้ยบอกไปทุกที่เราให้มีลายแต่ถัดสักเราใหงมีหลุดใจเราก็ยังมีแต่ฉันถั์เราชิบไปเอาไม่ใช่ยี่ของผัวเนาะของผัวของเรากันแน่อ่ัวเมียเนาะน้ำกัน เมือม่อยบ่เลยเมื่อยแหงบ่สักป่อยอะวิตามิเบนใช่เลยปุ๋ยอะเพจเด้อสักบ่บ่เราไม่สักไงเมื่อยแหงเศ้าผูห้หงสักจยกกันเลยกินยาสัากเลยสักยาอืมเฮ้ยใส่กันหลายอย่างนอนหลดเอานอนเ <c oughs> <c oughs> มื่อยก่อนเด้อโอเคปลาซาบวัวไ <c oughs> ม่เมื่อปลาทางน,นอน่นก่อนกินนี่คนบอกว่าอย่าให้เมือ่อให้น่อ น้องคงน้องมะน้าเพิ่นเออเพิ่นไปไทยเด้อติไปแล้วบ่ไปแล้วบ่แม่สบายดีเด้อทางแม่เออเพิ่นไปแล้วไปได้ๆมือแต่ล้วบ๊อ่มเงาจัดเลยนะอือพอดีกับเอื้อเพิ่นไปไม่ได้ไปจักแม่นบ๊อเออเออไปไทยเพิ่นก็ไปอันไทยกันบ่เพิ่นไปเอายาอื่มเ่ไปบุญบ่แม่มื้อนี้อ๋อบ่ได้ฮอดจำคือว่าแหละโอไกลเนาะโไกลนะ พอนในอากาศมันนี่นะไปตั้เอาแหย่เลยใต้อีกเลยเอาแบบได้มาะนี่เอาไม่ตอกไม่ให้ได้ใช่หูแม่ก่อนไม่นอนหูไม่ไม่ได้มันสิไปมันสิไปอัดหูช่างไวแท้เนาะไม่ให้ได้ตอกหน่อยมาสิไปเอาตอกคนก่อนนะว่าสินอนผมเป็นลูกไม่เลยเนาะท้าไม่ตอกไม่แตกไปเลย เมื่อยครับเลยไปหาดินเนาะเมื่อยพอเมื่อยอยู่คาโซดอ่ะเมื่อยเมื่อยอยู่คาโซดเมื่อยไปหาดินเจ็ดนางไปดีดิแค่เนาะบไปเลยไปไปดินไปหัวแล้วก็กล้าบ้าจังโมไซดิจจจังมือจังออกจังมือจังออกเนาะเมื่อยคือว่าใครเนยละไปเนาะใครเนยว่าจะวะคือบริวารเฮงไปเลยเนาะเขาว่าเนาะ คือว่าเชียงก็ค่อยๆลงหั่นนะคือเตื่อยๆเตี้ยวแน่มื้อวานนี่ก็บุกว่อยู่าแงทาอันแดงเพิ่นนเพิ่นเพงเข้าเช้าเช้าคักก่อนฉันกประมาณมื้ออช่วงเช้ามื้อจังปอยเนาะจังออกเนาะไปแล้วก็ฮู้จักมาเนาะเฮ็ดกินแล้วก็นอนพักอน ตื่นขึ้นมาแล้วจังไปดิบแล้วก็มาเฮือนหยับเบิ่ร์ดเด้บันีฮะเสียงปะข้าเจ้าจีกตองเออเปิรนเบิร์ดขาเจ้าเบิร์จีกตองเอาดูเลยมันยังบันยังตกนะเข่ากับชีบด้นเนาะคืนเสาเลยอืม บานอ,น,อนเมื่อคืนนี่นอนจ็กโมงเชหาเมืม่อคือนเนี่ยแจ้งเขานางฉันด้วยหากระอันกอนนึ่งแั้ปิด้วย<อ>ยาตัวนอนให้กิน,น,นยาเมื่อคืนแ <c oughs> ตมมนมนน่มาึงพื้นยงไ่นอนว่านี่ก็มือมันอนยาตัวนั้นให้กินแล้นอนนอนเลยวันนี้เนาะเน้นไชอยุงจ้ะนอนของผลตื<ง>่นก็แต่สิบโมงเมื่ผลมาแต่ไทยเห็นดิผนกับไปนอนเลยเบบผลกับไ้นอนเนาะช่วงคืนเนาะ ดูเครื่องเมื่องเลยเนอเบม่งก็ยามันหอตบึกอย่างเวงมันฮอดไลคทั้บรวดิยอมบัดินยอมึงได้ยุอย่างาเที่ยมเนาะเืมอะไม่มีสัญญาณได้เนาะไปะชา์คนคือไทยเร็วบอคือกันทะเลคนคือกันทะเลคนคือกันทะเลไปชีพให้

ไอ้ไปชีวาเลยนะโมว่าให้มวนปะซาบเอาเมือปไดใชเนาะโไอ้ทวดัดจะเมือกนไม่น่บให บ่วไฮแม่บ่วไฮเมยเบ่งจักบึงก็จักจิดไว้บ่งกับิ่งจักบ่งกเบิ่งผิดกันอย่างัดอีลวันนี้ทางแม่อยากมันมัน1ิบ0องมง0ิอย่ามาหอนนะนะเพื่อให้ปิดไว้เพิ่นเพ่ออย่าเบ่งอืมบึงแล้วบึงปัาวเมื่อเมื่อคนก็เมื่อนเดินอะดม อ่ะสบายดีบ้านสบายดีน้่งแหละโดยสบายเออเออเออเบิ่งกับเบิ่งนะจวถึงเวลาปิดกับปิดเออคามครัวแม่แล้วเปล่าแม่เนาะอ่ะไปเทากับจะได้เมื่อก็ได้แม่เด้อโดยอ่ะสบายดีอ่ะโอเคเนาะพี่น้องทางซาเมื่อเองก็ได้เข่าไปถ่ายทําทางน้องมะนาวเรือน้องเต่าเป็นทิธีเรียบร้อยเนาะก็คือกินหนีก็มีปัญหากันหน่อยหนึ่งก็คือทาง อ่ะตอนนี้ก็บชิบชองโมงเนาะกาทางเมยเพิ่นก็บไปอยากให้เปิดโทอร์ตัทมาชั้นซะกับอ่าได้ยินอ่าหลายคนหรือว่าไอจีเพิ่นช่งมาว่าบ่งให้ทางน้องเพิ่นเบิ่งโทรทัศน์หลายอ่าเมยก็ว่าว่าคนบ่คือมูว่าซะให้กันอีกวันนี้ฮะย่อนโทรทัศน์นนอ้องเมื่อกี้เนาะอ่าทางเฮากะเลยบอกน้องเพิ่นใจเย็นแล้วกะ็โอลงกับน้องเพิ่นล้างไม้เนาะให้เพิ่นใจเย็นลง ให้ว่ากแม่์มันม่วนแม่ก็บอกน้องก็จบเยอ่อยู่แต่เพิ่นก็เป็นคนหัวหอนเลยเนาะก็เข้าใจเพิ่นเนาะเขากได้ถือซาเพิ่นดอกเนาะอ่าก่อนอื่นซาเมย์เองก็สิได้ขอโตจบคลิปลงก่อนเนาะเนาะขอพี่น้องเอ้ยอ่าก่อนอื่นซาเมย์เองก็บอขอบุญขอบคุณเ c เด้อเนาะที่ติดตามซาเมย์มาโดยตลอดมาฮอดนี้ซาเมย์เองก็สิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อเนาะ